สวัสดีค่ะ CUPIDSJ นะคะ ทุกคนเลยอยากจะฟ้องมากเลย มึงตอนนี้กี่โมงอะ
เที่ยง5 นาที
นัดกี่โมงอะ
11 โมงไง
ตอนนี้มากินอากาศนะคะจริงวันนี้นัด7 คนเนาะ เพื่อนสวยวันนี้เพื่อนใส่ชุดแซ่บ อ๋อทราบค่ะ รอเล่นรอเล่นทุกอย่างต้องมีการอัปเดต ตอนนี้ใส่พวกเราล่ะ เอาจริงบอกว่าเป็นแฟนกันก็เชื่อนะ
ใคร ใคร
มึงสองคน
เอาไม่ใช่ไหม
มึงเคยดูคลิปเขาว่าคลิปเขาน่ารักมากเลยแบบว่าเขาจะกินใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่เอฟเฟกต์หน้ากลมๆแล้วเขาก็จะเมามอยอย่างเงี้ย อะไรนะ ขายถูก มึงด่ากูตอแหลอะ เราสั่งอันนี้เลยไหมทุกคนเลยอยากจะฟ้อง ทุกคนคือวันนี้เราสวัสดีค่ะ CUPIDSJ นะคะ ทุกคนเลยอยากจะฟ้องมากเลย ตอนเนี้ยเวลาแบบว่า 11:30แล้วอะเรานัดน้อง กับเพื่อนอะ 11 โมง ยังไม่มีใครมาเลยอะ งงมาก ไม่เข้าใจพวกนี้จริงๆว่าทำไมแบบว่าการตรงต่อเวลานี่คือแบบไม่เคยทำได้เลย ต้องวีนหรือว่ารอบหน้าเราต้องสายบ้าง โอเค คลิปนี้เรากับน้องก็มากินข้าวแถวปิ่นเกล้านะคะ เข้ากรุงเทพอีกแล้ว เข้าบ่อยปะ เดี๋ยวรอน้องก่อน เดี๋ยวจะรอดูว่าแบบใครจะมาถึงคนแรก รอดูเลย โดนแน่ ทุกคนพี่เขาชมว่าเสื้อเราสวยด้วย น้องตูนมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวรอน้องตูนมาถึงก่อน ทุกคนเราเจอนางตัวดีแล้ว อันนี้เราจะไม่เรียกว่าหอเราจะเรียกว่าพาเพื่อนแทน ก็หอก็ได้ พาเพื่อนน่ารักมากมาเราจะมาดูหน้านางตัวดีที่บอกว่ามา 11 โมงตอนนี้
ก็ตอนแรกอะมัน8
มึงตอนนี้กี่โมงอะ
เที่ยง5 นาที
นัดกี่โมงอะ
11 โมงไงเออ
กูงงมากกูงงมากเมื่อการมานัดแกกี่โมงอะ
11
โอเค
หนูมากี่โมงเที่ยง
แต่ละคน ทำไมเขาชมมึงด้วยเหรอ เขาชมมึงด้วยเหรอ ไม่ใช่ พนักงานชมกูไงกูเลยอยากรู้เขาชมทุกคนปะ
เปล่าก็เห็นร่องนมก็ตกใจ
พวกน้องๆมาตัดชุดรับปริญญานะคะ ส่วนพวกแก่ๆก็มาช้อปปิ้ง ไปเดี๋ยวรอ ไอ้แพรมาอ่ะ
อีแพรเพิ่งอยู่
เหรอ
MRT
เขาบอกให้เราไปกันก่อน เพราะว่ามันไม่หลับ
ไอ้แพรนะ ล่าสุดมาเข้าอากาศแล้วค่ะ <laughs> ก็คือเมื่อกี้จากออกจากสตาร์บัคใช่ปะก็คือไปช้อปปิ้งได้กระเป๋ามาหนึ่งใบ
ไหนคะ
เฮ้ยก็คือกระเป๋าอ่ะมันลดราคา 50%ใช่ไหมแล้วก็ ไอเราก็เห็นว่าเราก็ถามพนักงานว่าราคามันแบบว่า มัน
รถจาก
จากป้ายหรือเปล่าพนักงานบอกว่าใช่จากป้ายก็คือป้ายมันเขียนว่า แบบเกือบพันใช่ไหมลดลงมามันก็จะแบบครึ่งพันสรุปพอจ่ายตังค์ไม่ใช่จ้ะราคาป้ายคือราคาที่ลดแล้ว
พี่ครับตอนนี้มันเปลี่ยนมาที่หลัง
ได้มาเลย เราก็เลยซื้อมาแค่ใบเดียวตอนแรกจะซื้อ2ใบก็เลยซื้อมาใบเดียว ตอนนี้มากินอากาศนะคะแล้วก็น้องที่จริงวันนี้นัด7คนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีพี่กระแตมาตอนเย็นที่จะไปเข้าสารด้วยกัน พวกมองกูแบบว่า
เย
กู้แบบดูทำตัวไม่ถูก
ไปไป
ที่มองเพื่อนนี่คือยังไงหรอ
เพื่อนสวยวันนี้เพื่อนใส่ชุดแซ่บ
เออวันนี้เพื่อนสวย
วันนี้พนักงานแบบว่าที่สตาร์บัคชมว่าชุดสวยก็เลยตอบว่าอ๋อทราบค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นกูไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
แล้วค่ะ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
โอ้แต่พี่เขาน่ารักมากเลยพี่เขาดู friendly มากเลยตอนที่เขาพูดกูก็เลยหยอกทิปไปเลย100ล้อเล่น
หรือหลอก
เงินสดยังไม่พกเลยอ่ะยังไม่มีเงินสดเลย น้องอีก4คนยังไม่มานะคะตอนนี้ต้องรับหน้าที่มาเร็วกว่าเพื่อนก็ต้องมาจองโต๊ะของให้เพื่อนด้วย
เป็นไงคะ
มาไกลกว่าเพื่อนด้วยทุกคนอยู่กรุงเทพแต่คือมาช้าหมดงงมาก
ไม่
อะไรนะ
กะเวลาไว้แล้ว
กะเวลาไปแล้ว
ว่าต้องมากี่ถึงเที่ยงพอดีไง
เออ รอบหน้ากูจะเลทแล้ว2ชั่วโมง น้องยังไม่มาเลยอีก4คนไปตัดชุดคุย
ชุดคุยสวยไหมลูก
ร้านเลยนะ ชุด
ภรรยาปิ่นเกล้า
พัชริยา ต่อไปค่ะวันนี้ขวดที่เรามากิน400กว่าบาทนะเป็นแบบว่าราคากลางมันจะมี300กว่าบาท400กว่าบาทแล้วก็500กว่าบาทไม่มีเมนูอะ อากาศเคยกินแบบว่าเมื่อนานมากแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อยใช่ปะแล้วพอมากินรอบล่าสุดแบบอร่อยมากหรือว่าตอนนั้นหิว
อาจจะหิว
อาจจะหิว
สรุปอากาศฟ้อง
สรุปวันนี้ไม่อร่อย <laughs> กูโดนฟ้อง อร่อยอยู่แล้วกินตั้งหลายรอบ
สปอนเซอร์เข้าได้
กินตั้งหลายรอบสอง รอบแรกไม่อร่อยรอบสองอร่อยกูงงมาก
A few moments later.
กูได้เงินพนันน่ะไอ้พวกนี้แบบว่ากูแกฉันทายกันว่าใครจะได้ เงินรางวัล
เหรียญอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ กูบอกแล้วว่าน้องๆอ่ะมาตรงเวลา
แหม
นักแสดงนะคะ
อย่าเพิ่งจะปิดกล้องยัง
ทำไมอ่ะ มึงจะทำไม สั่งอาหารไปแล้วนะคะก็ เดี๋ยวนี้ร้านส่วนมากก็แบบสั่งผ่าน QR code หมดแล้วเนาะไม่ค่อยมีร้านไหนแบบพนักงานมารับแต่กูเพิ่งกินแบบเมื่อ2 เดือนที่แล้วเองมั้งพนักงานยังยืนรับอยู่เลย ทุกอย่างก็ต้องมีการอัปเดต ตอนนี้ใส่พวกเราล่ะ มาปรุงน้ำจิ้มกันดีกว่า แกนใหม่อีกรอบดิ
อ่าแล้วมันปกติมันมีน้ำจิ้มเผ็ดไม่ใช่เหรอ
นี่กับกินซูชิไหมรู้สึกว่าน้ำจิ้มมันหวาน น้ำจิ้มแบบว่าชอบมากก็คืออันนี้เป็นสูตรของเขาเลยนะ
น้ำจิ้มเฉยๆมันเปรี้ยว
น้ำจิ้ม แล้วก็ เพิ่มพริกกระเทียมแล้วก็ซอสเผ็ดมึงเคยกินอากาศแล้วใช่ปะ
เมื่อ3-4 ปีที่แล้ว
โอเค เลิศวันนี้ก็คือเน้นแซลมอนกับสามชั้น
ไปไหน
ไม่เพราะว่าพี่จะไปเปิดโรงแรมเอาของไปเก็บด้วย
แล้วก็ไปกินเหล้าเลย
เอาจริงบอกว่าเป็นแฟนกันก็เชื่อนะ
ใคร ใคร
มึงสองคน
เอาใช่ไหม
A few moments later.
ย่างหมูกันเถอะเพราะเวลาจะหมดแล้วพอไม่กินเนื้อใช่ไหมจ๊ะ กิน
ใครสั่งข้าวคะใครสั่งข้าว
ผมไม่ได้สั่งข้าว
โอ้ย
ไหนมึงบอกของครบแล้วไง
มึงสั่งอะไรกันเนี่ย
มึงจัดที่ให้เขาเร็ว
เยอะมากเลยอะ
ขอโทษนะพี่
สั่งแบบคนหิวอ่ะ
หิวจริง
อันนี้ร้านปิ้งย่าง
ติ่มซำค่ะ
ติ่มซำค่ะ เหมือนติ่มซำเลยค่ะงงมาก
เข่งละเท่าไหร่เข่งละ35
เออ สามเข่งร้อยนะคะ
อันนี้คือต้มยำกินไข่ปลาหมึกเปล่า
ทำไมเพื่อนหน้าเพื่อนดูเจือนๆเออไม่จอยหรอ
เชื่อเหรอ
ไม่จอยหรอ
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นงงมากตื่นเต้นอะไรเอ่ย เออตื่นเต้นแล้วหนึ่งเรากินอะไรกันอ่ะ
อ๋อพอดีบินมันเบิ้ลไป อะไรอะไรฮะ
เป็นของปลาแซลมอน กูงงมากยังไม่ได้เริ่มกินเลยอีโต๊ะตัวนี้ตีกันแล้วว่า
เนี่ยตีกันดิ
ตีกันเลยตีกันเลย ตีกันเลย
สาหร่ายสามอันสองอัน
มึงตีกันเลย
จะจองใช่ไหมเลย
ไอ้นี่ก็ยังไม่จบกับเรื่องจองร้านเหล้าสักที
มาเริ่มกินกันดีกว่าจ้าจากหลังจากที่วุ่นวายเรื่องการสั่งของ มึงนี่คือขนาดว่าอ๋อมันวุ่นวายเพราะมันสั่งหลายคนปะ
แม่เทียม
แล้วกินเนื้อติดมัน ที่ชอบเนื้อติดมันมากเลยอร่อยดี อร่อย เอ๊ะจะมาอุ๊ยอยากกูอยากลองถ่ายแบบพี่ เอิร์ธอะพี่เอิร์ธปะพี่เอิร์ธอะ มึงรายการที่มึงชอบดูอะ อินมารุอวยอะไรสักอย่าง เขาชื่อพี่เอิร์ธใช่ไหม อยากทำแบบนั้นปะมึงเคยดูคลิปเขาวะคลิปเขาน่ารักมากเลยแบบว่าเขาจะกินใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่เอฟเฟกต์หน้ากลมๆแล้วเขาก็จะเมามอยอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนเมาคนไม่ค่อยเก่ง เราพูดไปเรื่อยเราจับใจความไม่ได้ เอาหน่ะทำให้กันนะ มึงเอาเสื้อคลุมกูไหม เอามึงเอาเสื้อคลุมกูไหมก็คือเสื้อตัวนี้
นี่หรอ
มีเสื้อคลุมสีดำ
ขอได้ปะ
ได้ หมูหมดเลยค่ะอันเนี้ยตอนนี้มีแต่หมูกับไก่ อันนี้คือเด็ดมาก
อะไรหรอคะ
อุ้ย งงมากเกิดอะไรขึ้น ทำไมไฟมันไม่แรงเพิ่มไฟไหมพี่คะ พี่คะ เพิ่มไฟให้หน่อยได้ไหมขอบคุณค่ะ อะไรนะ ขายถูก มึงด่ากูทอแหละ มึงเอาจริงกูพยายามพูดจากับคนที่บริการเพราะว่ากูก็ทำงานบริการ ถึงที่เขาจะเป็นบริการร้านอาหารกูเป็นบริการทาง งงมากล้อเล่นล้อเล่นที่แปลว่า เขาเรียกว่าแซวด้วยความรัก น่ากินสุดๆ อ๋อไม่กินเลยอ่ะสามชั้นอันนี้ได้แล้ว อ๋อได้เลยครับ
เปลี่ยนตะแกรงด้วยไหมคะ
อ่า ก็คือก่อนหน้านี้ตอน10 โมงพวก
เก็บตังค์อยู่เดิมนะ
หารเท่ามึงอะไรวะก่อนหน้านี้ตอน10 โมงจองท่าช้างไปใช่ปะแล้วก็คือมึงเราจองมา3 คนอะ10 โมงมึง3 คนไม่มีใครได้โตเลยสักคนเดียว กูว่าแม่ง แน่เลย คนเกินแบบแต่อย่างตอนเชียงใหม่อะ สมมติว่าถ้าไม่ใช่บ่ายโมงอะก็คือเขาไม่รับเลยนะมึงคือเขาจะรับตอนบ่ายเป๊ะ อ๋อเหมือนไม่ได้ส่งไลน์ต้องโทรด้วยมั้ง ตอนที่กูไปกับมึงอะครั้งแรกที่มึงอ้วก13 ถุงอะ โอ้โห เราก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาล่าสุดซื้อโตไปแล้ว
อันนี้ใครนอนบ้าง
อันนี้จิ้มอะไรอ่ะ
จิ้มอันนี้ไป
มันมีซีฟู้ดปะ นี่คะมันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมคะ เอาไหม เอาสามถ้วย มีเกี๊ยวซ่าไหมเตง เกี๊ยวปลา เราตัดอันนี้เลยไหม แซลมอนแซลมอนของคิวปิกคนเดียวไม่แบ่งใคร รอเล่นรอเล่นช่วยกันกินเนาะมึงกูสั่งของไปน้อยมากทำไมกูได้กินอะไรหลายอย่างที่กูไม่ได้สั่งก็ไม่รู้
กูสั่งเองพี่
มึงก็ลองบอกว่าไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ค่ะพอดีงานที่ทำงานเยอะมากเลย อีโตเฮียนี่มีปัญหาทุกอย่างเลยอะ
บอกนิดแกไม่กินแล้วแล้วแก
อุ้ยเป็นมุมพวกมึงสี่คนอะเห็นครบทุกคนเลย อีดอกเมื่อกี้คุยกันคือคักคือคักพอกูหันกล้องพอกูหันกล้องกูเงียบกิ๊บ เกิดอะไรขึ้น
ไปทำตกค่ะ
ที่ขามาตั้งใจไอเลอไปนี้มากเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรวะเนี่ยติดมัน อร่อย
อร่อยปะ
ชอบเนื้อติดมัน
สวยงามค่ะ
ครั้งที่เราเพิ่งไปกินแซลมอนอร่อยรอบนี้กินแซลมอนไม่อร่อย มองแต่ว่าหมูย่างที่โคเรียทาวน์ร้านนั้นใช้ได้เลยนะ
ร้านไหน
ร้านที่เราไปกินด้วยกัน
ไอ้เหี้ยกินมากี่ร้านแล้วเนี่ย
โต๊ะนี้ไม่ได้ใช้ความแรงเพราะถ่านนะคะอีโต๊ะนี้เหมือนอยู่เชียงใหม่อ่ะอีโต๊ะนั้นเหมือนมาจากปากใต้อีดอกร้อนแรงเหลือเกิน
เอาเป็นโมจิไอติมวานิลา
ร้อนแรงแล้ว พร้อมค่ะ ไว้ ขอบคุณค่ะข้าวโพดยังไม่ได้กินเลยไม่ใช่
ไม่เมื่อกี้ทำน้ำอันนี้หกใส่
น้ำอะไรน้ำปลา
<laughs> น้ำปลาหกใส่
อ๋อน้ำปลา
เออก็เลยแบบ
ให้มึงเอาน้ำปลาหกให้หมดแล้ว <laughs> ต่อเล่นนะคะอย่าฟ้องนะ
กูไม่จากทุกคนลุมอีแพรอยู่แล้วกลายเป็นอีนี้ก็มาลุมอีกหนึ่งโคตรกรี๊ดเลย
ขนมมันมีไอศครีมสองอย่างเนาะวานิลา
กับชาเขียวค่ะ
ชาเขียวแล้วก็โมจิ
น่ารักไหมคะ
ไม่ถึงโมจิ
หมายถึง หมายถึงมึงอะพี่
ไม่ กูงงมากไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้นะถ้ามีคำว่ามึงอ่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าของเด็ดมาก
กูก็เลยแบบพี่แล้วไม่อย่างอีเหี้ยมาไม่ได้นะ
อากาศก็คือชอบกินอันนี้มากก็คือมะนาวช็อตนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันให้คนละหนึ่งถ้วยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าอยากได้หลายๆถ้วยเงี้ยก็ต้องกินโปรที่แพงที่สุดก็คือจะสั่งกี่ถ้วยก็ได้ก็คือจะสั่งในกี่ถ้วยก็ได้ต้องเป็นโปรที่แพงที่สุด ชอบกินอะไร
ยังไม่ได้กินของหวานเลยแป๊บนึง
ของคาวอ่ะ
ปลา
ปลาเหรอ หน้ามึงดูไม่เชื่อน้องเลยอ่ะ
ไม่น้องไม่แดกปลาเลย
กูงงมาก
นายเหี้ย
ดอกส่งไม่หยุดเลยตัวเหี้ยนี่ส่งไม่หยุดเลยกูงงมาก
A few moments later.
สรุปผัวเลือกอันนั้น
เออ เอา
เอาเพราะว่าผัวเลือกใครว่าชอบเชื่อผู้ชาย กินเสร็จแล้วนะคะ
กินเสร็จแล้ว ตอนนี้มาทำอะไร
ปิดคลิปนะ
ปิดคลิปเหรอ สวัสดีอะไรปิดยังไงดีอะปิดไม่เป็นอะ
เมื่อกี้กินชอบอะไรคะ
ไม่แต่กูค่อยมาเอง อะไรนะ
เมื่อกี้กินชอบอะไร
ชอบปลาแซลมอนก็ได้แต่ก็ไม่อร่อยหรอก
มึงกูว่าถ้ากูชอบเนื้อสไลด์กับหมูเนื้อกับหมู
จริง จริงจริง
แซลมอนไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
สามชั้นสามชั้นโคชูจังเอออร่อยอร่อย
โคจูจังอร่อย ชอบกินอะไรคะ
สามชั้น
ชอบกินอะไรกูถามว่าชอบกินอะไร
ชอบกินไอติมครับไอติมชาเขียว
โอเคค่ะอีดอก
ชอบกินอะไรคะ
กูงงมากแต่ละคน
ชอบกินอะไรคะชอบกินอะไรคะ
ชอบกินหมูกระทะค่ะ
ไม่เชื่อค่ะใครชอบกินเหล้าไม่ใช่หรอคะ
มึงก็ชอบกินเหล้าค่ะมึงอะค่ะชอบหลอกกูไปกินเหล้าค่ะ
บ้า ใครหลอกคะคุณพี่ต่างหากที่โดนหลอก
มึงค่ะ กูอ่ะใช่ กูใช่กูคือคนที่โดนหลอกค่ะ โอเค คลิปในเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Cupidsj ด้วยนะคะ
เขาพาเพื่อนมาแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเจอพาเพื่อน <laughs> โอเค เจอกันคลิปต่อไปนะคะ